ก็ฝึกเด็กนะคะป.4/1 มาตีโทนกันนะคะ ฝึกจังหวะครึมครึมครึมจะจงครึมนะคะ ครึมครึมครึมแล้วก็จะจงครึม3 ครั้ง ครึมครึมครึม จะจงครึม จะจงครึม จะจงครึมเอาใหม่3 4ครึมครึมครึม จะจงครึม จะจงครึมเด้งมือขึ้นมาจะจงครึมเด้งมือจะจงครึม จะจงครึมจะจงครึม จะจงครึม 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 จะจงครึมเริ่มครึมครึมครึม จะจงครึม จะจงครึมจะจงครึมอ่ะพอ เริ่มค่ะครึมครึมครึม จะจงครึม จะจงครึม จะจงครึมเอาใหม่ครึมครึมครึม จะจงครึม จะจงครึมจะจงครึมเอาใหม่ครึมครึมครึมจะจงครึมจะจงครึมจะจงครึม